ข้อมูลที่แบ่งตามลักษณะของการได้มานั้น สามารถแบ่งได้สองลักษณะ คือ 1. ข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิ เป็นข้อมูลที่ได้จากแหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรง เช่นหากจะหาข้อมูลของชาวประมง ที่ระยอง เราก็ต้องลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยอง แล้วก็ต้องไปที่ชุมชนชาวประมง และข้อมูลที่เราได้มานั้น นับเป็นข้อมูลปฐมภูมิ ส่วนข้อมูลที่แบ่งตามลักษณะของการได้มาลักษณะที่สองคือ ข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลทุติยภูมิ เป็นข้อมูลที่เราไม่ได้มาจากข้อมูลโดยตรง แต่เราเอามาจากข้อมูลที่คนอื่นรวบรวมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เช่นข้อมูลจากหนังสือ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เป็นต้น